สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 จังหวัดชัยนาท ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมและสาธิตการเกษตรไทยด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กรกฎาคม พ.ศ. 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลสะพานหิน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรและผู้ที่สนใจมีองค์ความรู้ในการนำไปประกอบอาชีพ พัฒนาและต่อยอดอาชีพเกษตรกรรม สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว โดยมีนายนิกร แสงเกตุ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 7 จังหวัดชัยนาท เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม และนางสาวสมบัติ พุทธา ผู้อำนวยการส่วนสารสนเทศการเกษตร เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดฝึกอบรม นอกจากนี้ได้รับเกียรติจากนายสุวิทย์ สอนสุข เกษตรและสหกรณ์จังหวัดชัยนาท นางสาวรัตยา โตจีน ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินชัยนาท และนายเติม นกแก้ว เกษตรอำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท เข้าร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ โดยมีเกษตรกรในพื้นที่และผู้สนใจเข้าร่วมอบรม รวมทั้งสิ้น 30 ราย สำหรับรูปแบบการฝึกอบรม จะเน้นการสาธิตและถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิต การตลาด ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการเผยแพร่เทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่ การบูรณาการข้อมูลด้วยสารสนเทศการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ แอปพลิเคชันกระดานเศรษฐีเกษตรกรมีโอกาส การคิดต้นทุนด้วยอาซิโม มาใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตร นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญที่ประสบความสำเร็จด้านการทำภาคเกษตร มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้เข้าอบรม หลักสูตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำโดย นายสวอง สะเสริง ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอหนองมะโมง และนายธวัช สุขนิรันดร์ เศรษฐกิจการเกษตรอาสา หลักสูตร วิธีการเพิ่มผลผลิตการทำนา โดยนายขวัญชัย แตงทอง เกษตรกรต้นแบบ หลักสูตร การทำนาแบบลดต้นทุน โดยนายสมศักดิ์ ศรีหะ ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอสรรพยา หลักสูตร การผลิตโคเนื้อและการตลาด นางเชิดชู สุวรรณ เกษตรกรต้นแบบ หลักสูตร การผลิตและการตลาดแพะเนื้อ โดยนายประมวล คล้ายทอง เกษตรกรต้นแบบ หลักสูตร ประโยชน์สูงสุดหนึ่งไร่หนึ่งแสน และวิธีการปลูกอ้อยการแปรรูปอ้อยคั้นน้ำ โดยนายศรายุทธ แจ้งประยูร เกษตรกรต้นแบบ ทั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้รับการอบรมได้ร่วมลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ เกิดการเรียนรู้ การพัฒนาและต่อยอด นำไปสู่ผลลัพธ์ภาคการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นับเป็นส่วนสำคัญในการสร้างโอกาสให้เกษตรกร หรือผู้ที่สนใจได้สร้างงาน มีอาชีพ มีรายได้จุนเจือครอบครัว ภายใต้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนมีความมั่นคงด้านอาหาร เข้าถึงอาหารที่ปลอดภัยด้วยเกษตรอินทรีย์ ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรยั่งยืนเพื่อชุมชนตามนโยบายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มุ่งขับเคลื่อน